สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเนื้อหานะคะ วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดในบทที่ สิบสี่ ค่ะ ของหนังสือ Way of the Turtle บทนี้ชื่อว่าควบคุมปีศาจในใจคุณเอ่อก็คือเน้นเรื่องจิตวิทยาการเทรดล้วนๆเลย จากประสบการณ์ตรงของอดีต Turtle Trader ท่านหนึ่งเลยค่ะ
ครับ บทนี้คือมันเจาะลึกไปที่ความคิดอารมณ์ ซึ่ง อืม ส่งผลมากจริง ๆ นะครับ กับการตัดสินใจซื้อขายของเรา หรือที่นักลงทุนหลายคนอาจจะเรียกติดปากว่า mindset นั่นแหละครับ ผู้เขียนเขาเริ่มด้วยการย้ำความจริงข้อหนึ่งที่อาจจะฟังดูโหดร้ายนิดหนึ่งนะครับว่าตลาดเนี่ยไม่เคยแคร์เราเลย
อ่าใช่ค่ะ ไม่ว่าเราจะรู้สึกยังไง ดีใจเสียใจ ตลาดไม่สนใจจริง
ครับ เขาเลยบอกว่าการเทรดเนี่ยไม่ใช่สำหรับทุกคนนะ โดยเฉพาะคนที่เอ่อไม่กล้าพอจะมองความจริง
ๆ ความจริงของตลาดหรือเผชิญหน้ากับจุดอ่อนตัวเอง ความกลัวหรือความล้มเหลวของตัวเอง
ใช่ครับ จุดนี้สำคัญมาก เพราะถ้าเราไม่ยอมรับสิ่งเหล่านี้ก่อน ก็ก็ยากที่จะไปต่อในเส้นทางนี้ได้จริง
เหมือนเป็นการปูพื้นฐานสำคัญเลยนะคะ ก่อนจะไปเรื่องเทคนิคหรือเรื่องอื่น ๆ เลย
ๆ ถูกต้องครับ เพราะการเทรดมันเหมือนกระจกเงาเลย มันสะท้อนตัวตนข้างในเราออกมาหมด ถ้าไม่พร้อมจะสำรวจตัวเองก่อน ก็ก็อาจจะติดกับดักทางอารมณ์ได้ง่าย ๆ ครับ
ประเด็นแรกที่เขาลงลึกเลยก็คือเรื่องการตระหนักรู้ในตนเองหรือ self awareness มีเรื่องเล่าส่วนตัวเขาที่น่าสนใจมากค่ะ คือตอนที่เขาบังเอิญได้ยินเพื่อนเทรดเดอร์ด้วยกันเอ่อนินทาว่าเขางี่เง่า
โห แรงอะนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าชอบพูดโอ้อวดในสิ่งที่คนอื่นไม่มี แต่แต่เรื่องนี้มันทำให้เขาฉุกคิด แล้วก็เริ่มระมัดระวังคำพูดการกระทำตัวเองมากขึ้น
อืม เรื่องนี้มันชี้ให้เห็นเลยครับว่า การเข้าใจว่าพฤติกรรมเราส่งผลต่อคนอื่นยังไงเนี่ย แล้วก็การรู้จักคุมอีโก้ตัวเองมันจำเป็นมากนะในการเทรด คือการตระหนักรู้แบบเนี้ยมันช่วยให้เราไม่ตัดสินใจเทรดด้วยอารมณ์ชั่ววูบหรือ แบบว่าอยากเอาชนะ อยากโชว์ใคร ซึ่งพวกเนี้ยมักจะพาไปสู่ความผิดพลาดได้ง่าย ๆ เลย
ค่ะ พอเราเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้นแล้ว สิ่งต่อมาที่ผู้เขียนเน้นย้ำมาก ๆ เลย บอกว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุดเลยนะคะ แต่ก็ทำได้ยากที่สุดด้วย กลับเป็นเรื่องพื้นฐานมาก ๆ อย่างความสม่ำเสมอค่ะ หรือ consistency
ใช่เลยครับ ความสม่ำเสมอในที่นี้คือ คือการทำตามแผนหรือระบบเทรดที่เราวางไว้อย่างต่อเนื่อง ไม่วอกแวกไปตามอารมณ์ หรือเออข่าวสารที่มันรบกวนเข้ามาเยอะแยะ ผู้เขียนชี้ว่าการมีระบบเทรดที่ชัดเจน หรือ systematic trading นะครับ ก็คือมีกฎเกณฑ์เข้าออกที่แน่นอน ไม่ใช่อารมณ์ตัดสินใจ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็ต้องเข้าใจข้อจำกัดของระบบนั้นด้วยนะ บวกกับอาจจะมีเครื่องมือเข้ามาช่วยบ้าง มันจะทำให้เราเอ่อคงเส้นคงวาได้ง่ายขึ้นครับ
ซึ่งการจะทำตามระบบได้อย่างสม่ำเสมอเนี่ย มันก็ต้องอาศัยความเชื่อมั่นในแนวทางของตัวเองด้วยใช่ไหมคะ เหมือนที่ผู้เขียนเล่าว่าตอนอายุ สิบเก้า เขาตัดสินใจแน่วแน่เลย จะเป็นเทรดเดอร์ให้ได้ถึงขั้นลาออกจากมหาวิทยาลัยเลย
ครับทำให้พ่อไม่พอใจด้วย แต่เขาก็ยัง
ใช่ค่ะ แต่เขาก็ยังยึดมั่นในเส้นทางนี้ไม่กลัวที่จะแตกต่างหรือลองทำในสิ่งที่คนอื่นอาจจะมองว่า เออยากหรือเป็นไปไม่ได้
ประเด็นเรื่องความเชื่อนี่น่าสนใจมากครับ คือหลายครั้งข้อจำกัดจริง ๆ ของเรา มันไม่ใช่สถานการณ์ภายนอกเลยนะ แต่มันคือความเชื่อในใจเราเองนี่แหละ ว่าทำไม่ได้ ถ้าเราไม่เชื่อว่าจะสำเร็จ เราก็เราก็ไม่คิดจะลองด้วยซ้ำไป เหมือนเราสร้างกำแพงให้ตัวเอง
อืมจริงค่ะ
แต่ผู้เขียนกลับมองเห็นโอกาสในความท้าทายนั้น และถึงแม้จะล้มเหลว เขาก็มองว่า เออ มันคือบทเรียน
นั่นก็นำมาสู่ประเด็นถัดไปเลยค่ะ คือการเรียนรู้จากความล้มเหลว ผู้เขียนมองว่าความล้มเหลวเนี่ยไม่ใช่จุดจบนะ แต่เป็นครูที่ดีที่สุดเลย เขาอ้างคำสอนขององค์ทะไลลามะด้วยซ้ำค่ะว่าศัตรูสอนเราได้มากกว่ามิตร ซึ่งความล้มเหลวก็เหมือนศัตรูที่ทรงพลังคนหนึ่ง
ครับ มุมมองนี้มันมันเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นโอกาสในการเรียนรู้เลยนะ เขาเชื่อว่าตัวเขาเองเนี่ยเรียนรู้จากความผิดพลาดได้มากกว่าตอนที่สำเร็จเสียอีก การเรียนรู้จริง ๆ มันต้องกล้าเสี่ยงที่จะผิดพลาด เหมือนเหมือนเด็กหัดพูดภาษาใหม่ๆที่เขาไม่กลัวพูดผิดเลย
ใช่ใช่ค่ะ เด็กจะไม่กลัวเลย
ครับ ต่างจากผู้ใหญ่เราที่มักจะกลัวเสียหน้ากลัวดูไม่ดี ซึ่งไอ้ความกลัวนี่แหละที่เป็นอุปสรรคสำคัญเลยในการพัฒนาตัวเอง โดยเฉพาะในโลกของการเทรดที่ที่ความผิดพลาดมันเป็นเรื่องปกติธรรมดามาก
ค่ะ แล้วก็มาถึงประเด็นเกือบสุดท้ายหลังจากที่เขาผ่านอะไรมาเยอะนะคะ มีช่วงหนึ่งที่ผู้เขียนเสียเงินก้อนใหญ่ไปเลยกับการลงทุนนอกตลาดหุ้น จนฐานะการเงินลดลงไปพอสมควร แต่แต่เขากลับพบว่าตัวเองไม่ได้ทุกข์ร้อนมากมายอย่างที่คิดนะคะ
ครับ เพราะเขามารู้ว่าสิ่งที่ทำให้ชีวิตเขามีความสุขจริง ๆ ส่วนใหญ่เนี่ย อย่างเช่นการเจอเพื่อน การพูดคุยเรื่องที่น่าสนใจ มันมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามีเงินมากหรือน้อยเท่าไหร่เลย เขาก็ยังมีความสุขเท่าเดิม หรืออาจจะอาจจะมากขึ้นด้วยซ้ำเมื่อได้กลับมาทำงานที่รักจริง ๆ ก็คือการเทรดเนี่ยแหละครับ
อืม
สิ่งนี้มันสะท้อนว่าความสุขที่ยั่งยืนจริง ๆ มันอาจจะไม่ได้ผูกติดกับความร่ำรวยทางการเงินเสมอไปนะ การเข้าใจจุดนี้ได้ มันช่วยลดแรงกดดันในการเทรดไปได้เยอะเลย ทำให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น ไม่ใช่เทรดเพื่อเงินอย่างเดียว
ค่ะ สรุปแล้วนะคะ บทที่ สิบสี่ จาก Way of the Turtle นี้ก็ให้บทเรียนด้านจิตวิทยาที่เข้มข้นมาก ๆ สำหรับนักลงทุนเลยทีเดียว ทั้งเรื่องการต้องกล้าเผชิญหน้ากับปีศาจในใจ หรือก็คือข้อจำกัดและความกลัวของตัวเอง แล้วก็การรักษาความสม่ำเสมอในการทำตามระบบที่วางไว้ให้ได้
รวมถึงการยอมรับความล้มเหลวให้เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้และเติบโตครับ และท้ายที่สุดคือ การค้นหาความสุขและความหมายในชีวิตที่ ที่อาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเลขในบัญชีอย่างเดียว ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับ คือปัจจัยสำคัญที่ผู้เขียนมองว่า มันสร้างความแข็งแกร่งทางจิตใจ หรือ mindset ที่ดี และนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนในระยะยาวของการเป็นเทรดเดอร์ได้ครับผม